Morning ครับ Morning ครับ Morning นะครับ Morning นะครับ สวัสดีครับพี่เผือก สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออเดี๋ยวใครเอาปูมาเล่นน่ะ โอ้โห สภาพปู พี่เผือก พี่เผือกเล่นปูเหรอครับ พี่เผือกเล่นปูเหรอโอ้โหเอาจมูกชนด้วย เดี๋ยวผมเอาไปวางก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับน้องปู โอเค มา เดี๋ยววันเนี้ยผมจะทำความสะอาดเอ่ออ่างน้ำดื่มให้พวกพี่นะครับ ตอนนี้เจ็ดโมงแล้วแปดโมงเดี๋ยวผมจะเปิดคอกให้ไปกินข้าวนะครับ โอ้ จะเกาหน้าใช่ไหมแต่เกาไม่ถึง ก่อนอื่นผมต้องเริ่มจากการปล่อยน้ำออกจาก เอ่อ เรียกไม่เคยถูกสักที เอ่อ อ่างอ่างน้ำดื่ม เออ กว่าจะนึกคำพูดออก <laughs> ลืมลืมคำศัพท์ครับ เดี๋ยวผมปล่อยน้ำออกให้นะครับ นะ พี่จะได้มีน้ำกินสะอาดๆเนาะโอเคครับ โอเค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 รอก่อนนะครับ มาปล่อยน้ำออกก่อน อืม ไม่ออกอีกแล้ว ไหนลองดูอันนี้สิอุ้ย อืมโอ้ อันนี้ไหลดี โอเคโอเค ไปอันต่อไปครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนน้ำเอ้ย อันนี้ก็เปิดอยู่แล้วดิ สงสัยมันตัน เดี๋ยวผมมาแก้แป๊บหนึ่ง ชึบโอ้ยเอ้ย อันนี้เป็นอะไร ไม่ไม่ออก โอเค ตันอีกอันนึงแล้ว ก่อนอื่นผมต้องเอาสายยางก่อนครับเอ้ย ชึบ เออ ช่วยควิดออกหน่อยเร็ว น้ำจะได้ออกมาเร็วๆ โอเค นั่นแหละ โอ้โห พี่อ้อมส่งอันนี้มาให้ดีมากเลย มา เปิดน้ำครับ ผมจะปล่อยน้ำเข้ารูตรงนี้ แล้วก็พอมันเข้าเสร็จปั๊บ น้ำมันจะดันเอ่อเศษขี้โคลนครับ ที่มันฝังอยู่แถวๆเนี้ย อ่า ให้มันเข้าตีกลับเข้าไป พอตีกลับเข้าไปเสร็จปั๊บ น้ำที่อยู่ตรงเนี้ย มันก็จะไหลออกมา อธิบายเข้าใจไหมวะ <laughs> มามามา เดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวทำให้ดู ปึ๊บ เห็นไหม น้ำออกมาแล้ว ไปถังต่อไป ถังไหนไม่ไหลอีกบ้าง ถังนี้ไม่ไหลใช่ไหม ได้ เดี๋ยวจัดการให้ เออ โอเค ออกมาแล้ว ไป อันต่อไป เออ โอ๊ย น้ำพุ่งใส่หน้า โอเค เรียบร้อย ที่เหลือก็รอ เออ พี่เผือกครับ ตัวนั้นมันกลุ่มวัวนะครับ พี่หลงฝูงแล้วครับ ฝูงพี่อยู่นี่ครับ คุณแม่ไปตามตัวกลับมาเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ รอน้ำปล่อยออกมาให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน้ำให้นะ โอเคไหมครับ อ้าว คุณแม่ตามพี่เผือกกลับมาแล้วเหรอ ดีมากครับ ดีมากครับ ไปอยู่ตรงคอกวัวฮะ เออ นี่พี่เผือก มีแฟนคลับขอรูปพี่อ่ะ ขอให้ผมถ่ายรูปพี่อ่ะ แต่พี่เผือกต้องอาบน้ำก่อนเข้าใจไหม โอเคไหมครับ แป๊บหนึ่งนะอ่ะพี่เผือกมาอาบน้ำหน่อย จะได้ถ่ายรูป พี่เผือกให้ความร่วมมือหน่อยครับ พี่เผือกครับ พี่เผือกมาอาบน้ำถ่ายรูปก่อนเร็ว พี่เผือกอยู่เฉยๆ เดี๋ยวสายยางไม่ถึง เขาขอรูปพี่เผือกครับ เขาไม่ได้ขอรูปคุณแม่กับคุณน้องครับ พี่เผือกอยู่เฉยๆ อย่าเดินหนีไปไหนอีกนะ คุณแม่ คุณน้อง เขาบอกว่าเขาขอรูปพี่เผือก โอ้ย คุณแม่ครับ คุณแม่หลบหน่อยครับ สายยางผมตึงแล้วครับ คุณแม่เอาพี่เผือกมานี่หน่อย พี่เผือกต้องอาบน้ำจะได้ถ่ายรูปใกล้สะอาดแล้วแป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะครับ โอเค ล้างหน้าครับล้างหน้าอีกรอบนึงครับหน้ายังไม่สะอาดเลยครับโอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วแหละที่เหลือก็รอพี่เผือกแห้งแป๊บนึงก่อนนะครับอ่ะพี่เผือกพี่เผือกอย่าพี่เผือก โอ้ยพี่เผือก หยุดเลยนะครับ ออกมา ออกมานี่ ออกมา โอ้ย อยู่เฉยๆนะเดี๋ยวผมไปเอาสายยางมาฉีดน้ำล้างหน้าให้พี่ก่อนนะหยุดเลยนะครับมามามา สายยางทำหน้าที่หน่อยครับเฮ้ยเสียงอะไรวะ เออ พี่เผือก พี่เผือกหยุดนะครับพี่เผือกพี่เผือก จบแล้ว ไม่ต้องถ่ายรูปมันแล้ว นี่พี่ผมไม่อยากจะฟ้องนะ แต่พี่เผือกอะ มันล้อเลียนหน้าพี่อยู่อะ เห็นไหม <laughs> ไปไปจัดการเลยเออเออเออ มันบูลลี่หน้าพี่อ่ะเออ <laughs> นี่พี่ครับพี่ครับตอนนี้ใช้ที่กันแดดอะไรอยู่ครับผมตอนนี้ผมใช้ Sun Stick ครับผมที่กันแดดของ White and Shine พี่สนใจไหมครับเดี๋ยวผมแนะนำวิธีการใช้ให้นะครับเพียงแค่พี่เปิดฝาขึ้นมานะครับหมุนให้ก้อนกันแดดมันขึ้นมาแล้วก็พี่ก็ปาดไปที่หน้าทีละจุดนะครับไม่ต้องปาดซ้ำนะครับจากนั้นรอให้มันแห้งทาทับเมคอัพได้ครับไม่มีสีไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะครับสนใจไปดูที่ ไอ จี White and Shine ได้เลยนะครับอย่าลืมเอาไปใช้นะครับเข้าใจไหมโอเคต่อไปต้องเทน้ำออกอึ๊บ เออ ขออนุญาตครับขอเทน้ำออกก่อนนะครับเจล้างให้ครับอึ๊บ อืม เอ่อ sorry เผือกมาล้างหน้าใหม่เลยอยู่เฉยๆครับอยู่เฉยๆครับอยู่เฉยๆเออแป๊บนึงครับพี่เผือกแป๊บนึงนะใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วอดทนหน่อยนะมาพี่เผือกมาถ่ายรูปหน่อยครับ ปึ๊บขอขออีกด้านหนึ่ง ปึ๊บโอเคประมาณนี้น่าจะได้เนาะผมไปละไปกินข้าวปะกินข้าวครับเดี๋ยวผมเปิดประตูให้นะครับพี่โคมาต่อแถวคนแรกเลยเหรอ ปึ๊บ ปึ๊บโอ๊ยทำไมอันนี้มันแน่นจังวะ ปึ๊บ เออฝืด มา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 กินข้าวครับต่อแถวครับกินข้าวกันนะครับระหว่างที่พวกพี่กำลังกินข้าวนะครับเดี๋ยวผมจะเติมน้ำไว้ให้นะโอเคไหมเข้าไปครับพี่หน้าดำหลบไปครับเอาพี่อ้อมสิผมจะเปิดประตูพี่อ้อม เร็วอ้อมออกไปเออเปิดประตูให้ครับ มาเข้ามาครับพี่เผือก มาเร็ว ไปกินข้าวนะครับไปคุณแม่พาลูกเข้าไปไปกินข้าวครับไปไปคุณน้องไป คุณพี่ เข้าข้อครับ โอ้ย พี่เผือกนั่นมันของวัวครับพี่เผือกไม่ห้ามกันละอุ้ยว่าไงสมาชิกใหม่ครับสวัสดีครับแม่ไปไหนอะลูกฮะแม่เข้าคอกไปแล้วมั้งพี่โคดูน้องหน่อยสิไปไปหาแม่ไปไปไปพี่โคอย่าขวิดน้องสิลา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  กินข้าวไปก่อนนะครับกินข้าวไปก่อนนะครับโอเคเต็มต่อไปโอเคเต็มต่อไป เฮ้ยแดดเดียวออกไปทำอะไรอ่ะพี่เผือกหยุดกินก่อนไปตามน้องกลับมาน้องอยู่ตรงนั้นแหละไปไปตามกลับมาเร็ว ข้ามมาสิเร็วไปตามน้องกลับมาเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย ซ้าย น้องอยู่ข้างหลังพี่ครับพี่เผือกโอ้ย เอาเข้าคอกเฉยเลย นี่แดดเดียวอยู่ตรงนั้นไว้นะครับเดี๋ยวผมไปตามกลับมาปึ๊บแดดเดียวอย่าเพิ่งไปไกลนะ ชืบเออโอ้ย นี่แดดเดียวกลับเข้าคอกไปสิอ่าเข้าคอกไปครับเข้าคอกไปนะครับอยู่เฉยๆครับให้ผมอุ้มไหม แดดเดียวอยู่เฉยๆทำไงล่ะ เข้าไปได้ไหม โอ้เออเออเออใช่ใช่เอาแบบนั้นน่ะ หนูต้องต่ำกว่านี้โอเคโอเคค่อยๆค่อยๆโดดเข้าไปโดดเข้าไปลูกเออเก่งมาก อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะอย่าหนีออกจากคอกนะเข้าใจไหม แดดเดียวอย่าออกไปอีกนะนี่ทีโบนไปห้ามแดดเดียวหน่อยสิอย่าออกนะครับโอเคเต็มเสร็จเรียบร้อยเก็บสายยางครับ น้ำสะอาดมากเลยนะครับ เป็นไงพวกพี่ผมเก่งไหมล่ะ นะชมผมหน่อยสิ ได้โปรดเถอะโอเคกินให้อร่อยนะครับกินให้อร่อยนะครับผมไปแล้วนะครับผมต้องไปเข้างานแล้วครับโอ้ผมลืมเปิดพัดลมให้ครับผมเดี๋ยวผมเปิดพัดลมให้นะครับแป๊บหนึ่ง
Oh, I see you standing there. I just wanna get out of here with you. Oh, baby, yeah, with you. Oh, baby, with you. You're coming closer, I can feel it, and I don't know what to do. Oh, baby, what to do? Oh, what should I do? I want your body on my body. Don't you see that I'm waiting for you? All I want is you. You're coming closer, I can feel it, and I don't know what to do. Oh, baby, what to do? Do? What should I do? Like, I'm never this shy.